สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า สบายดีตอนเช้า ยามเช้านี้เนาะป้าเม้ากะกะเกียมสิขึ้นเฮือน สิขึ้นไปเฮือนชาวแพงเฮ้อ สิเมื่อเฮือนเอื้อยบูมป้า สบายดีลูกสมาเลิศแท้น่ะ สบายดี <laughs> ใส่แว่น <laughs> มาเห็ดให้หัวแท้เปิ้น ป้าคือเท่แท้เฮ้ย โอ้ยคือเท่แท้หลานสาวนี่ฮะ คือเท่แท้ใส่แว่นบักใหญ่ๆ ฝนตกเบิดคืน ฝนตกอยู่เบิดวันเบิดคืนกับโพด ตกติดต่อหนอเนืองกันเป็นทิศแล้ว เบิ่งรถเด้อลูก โอ้ยคือหนางอแท้อะน่ะ อีนางจิไปใช้ โอ้ยหนา
เฮาเฮาถ่าแล้วเฮาไปถ่ายอยู่พุ่นแลมบ่ให้ถ่า
โอ้ย ใช่ ใช่สบายดีงามๆเด้อลูก โอ้ยหนางอแท้โอ้บ่ได้ขนมคักๆบาดนี่
บ่ได้ดอกเงินมาเป็นเก็บใบเดียวนี่
เออ มันบ่จุบขนม แล้
หาพันของเฮาค่ะ
วใส่ชุดสีแรง ใส่สีแรงผันหนาบูดโอ้ยมันบ่เข้ากับสุด
เอ้าชื่อลูกอมได้อยู่ซะ
ลูกอมลูกอมได้อยู่บ่พันกีบนะ อย่างมือเฮือนสาวแพงเด้อตอนนี้ สิไปห่อข้าวต้ม หิวอีลุงตุ้งนั่งเลยพี่น้องเลย หิวเบิดสองมือเดียวนี้ เอาหอยสอกพร้อมทั้งหมอทั้งกระตาเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามีหยังในกระตาเนาะ ที่ป้าเมาหิวมาเนี่ย มาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะหลานสาว มาซื้อหยัง
มาลักเงินเขา
เออสบายดี
สบายดีสบายดี
น้องบูม
มาหาเป็นหนี้แล้ว
เออ
เขาฝากเงินมาเป็นหนี้เขาเลย
โอ้ น้องบูมอยู่ไหน เห็ดหยังลูก ล้างขวดนมให้น้อง ปาโต ยังทั้งล่างทั้งไห้ซะบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่ทันช่วยนะ
เออ ฮะ
สบายดีบ่ทันช่วย
โอ้ยคือมาขี่ไล่ท้ายเป้แท้ จะ สวยเติบเลยยังว่าบ่ทันสวยหนาอยู่
โอ้ยเขาหลุงมากกูมาเปิด
โอ้ย เศร้าก็บ่ได้เศร้าปานใดดอกพี่น้องสีสวยๆจักหน่อย ลูกมาแล้วมาเปิดห้านเลยลูกสวยแล้วนี่
นั่งข่าวเลยมีความรู้สึก
ห้อยข้าเจ้าตื่นแต่เช้าได้ลูกยามบุญ
มาจะเอาเนื้ออยู่
ฮะ ไม่ไม่ได้เอาเนื้อ
อ้าวเขาบ่ได้ มีคนมาถาม
เออ
ถามใครก็ว่าบ่ได้
ไม่มีเลยนะ
อะไรปัญหา บ่แม่นสามอันสองพัน
เอาอาหารพื้นบ้านเอา เนื้อหมูหั่นแหละ เอื้อยละว่าโตเอาสะดอก แต่เก่าคือมาถามดีแท้
จังว่า
สบายดีจ้า ซื้อหยังหำ
ดี
โอ้ย <laughs> ซื้อวุ่นแต่เช้าแต่
อันยังคือกินพระอีเลิศเห็นเห็น
ไหนพูดไปสิ เดี๋ยวจะเอาอะไรให้ดูมีของดีด้วยนะ ตาแพงอีหลานั่นคือเป็นตาแพงเนี่ย
อ้อมอ้อมงัวบ่
ละ
อ้อมน้องงัวบ่
เห็ดยังลูก
ว่าเถอะ
อุ้ยแขวอะนะสบายดี
นี่นาลาทานเบิดแล้ว
เอ้
บ่มีใส่ให้ซ้ำ
ย
บ่ได้เบิ่ง
มาเบิ่งดูป้าได้ยังมานี่มามาค้นมึงดูไปมาค้นอยู่พี่
โอ้ยข้างมาว่าสิต้มมาใหม่
มึงดูสาวแพงเขาได้ของดีได้
เอาดีก็ได้บ่มีเวลาเบิ่งค่ะจะกิน
ไม่ได้ให้กิน มันเว้าไปตาสั่งบ่มีเวลาเบิ่งมันว่า มาเบิ่งอีหลาเฮา แม่ไม่มีเวลาค้นออกมาดูลูก หยิบออกมาทีละชิ้นดู หยิบออกมา อันนี้คือข้องกบ กบ อันนี้จิรอ หยกเนี่ยที่ลูกชี้หยกเนี่ย อันนี้จิรอไว้ใส่ห่อก็หน่อย หยิบออกมาทีละชิ้นป้าสิว่าอันนี้กล้วยมาห่อข้าวต้ม อันนี้ปลาคอ วางลงเอาเท่าเอาไห่ปลาคอกล้วยนะอะไรเอาไห่เอาหยิบออกมาลูก อันนี้ลูกต่อ เจหน้าแดงเอาไห่ อันนี้กบ เจหน้าแดงเอาไห่หมดยังลูก
เปิดละ
หมดแล้ว ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อน้ำผู้ที่เอาไห่บ่สุขุสุขคนเนาะ ได้บุญนำกันหลายๆอยู่ดีมีแห้ง บัดนี้ก็สิเข้าไปในครัวแล้วล่ะเนาะ เบิ่งว่าสิไปห่อทางใดดีห่อข้าวต้ม โอ้ยังเบิ่งบ่เบิด นี่ก็ นี่ของป้าเมาอันนี้ กบนี่ลุงที่ลุงที่เอามาให้ แล้วก็เจหน้าแดงเอามาให้ปลาคอนี่เอาเท่าเอามาให้ หนึ่งมันละละหนึ่งมันแซ่บแซ่บลูก หนึ่งมันไข่แล้วกับหนึ่งก้อย นี่ไงเอามาสู่กิน หยิบเอาลูก หนึ่งมันนะแซ่บแซ่บ อืม เอาถ้วยมาแบ่งกินเด้อลูกเด้อ เอาจานก็ได้ สาวแพงต้มหน่อไม้ไหล เวลาเฮ็ด บุญประจำปีบุญห่อข้าวนี่ป้าเมาสิมาห่อข้าวต้ม กับสาวแพงเนาะ ตอนนี้ป้าเมาล้างข้าวล้างข้าวให้สะอาดแล้วก็ ปะไว้ปะไว้ให้เม็ดข้าวมัน มันอืดซะก่อนเนาะจากมาห่อ มักถั่วคือกันมักถั่วก็มามาแล้ว แล้วก็ปะให้มันอืดซะก่อนให้มันใน ในสับหนึ่งก่อนก็บ่ถึงว่าในแห้งดอกให้มันอืดนะ <coughs> ให้มันอืดจังสิมาห่อ ก็สิเฮ็ดนำกัน บัดห่อข้าวกลางคืนก็ห่อนำกันบัดผ้าขาวจังเฮ็ดของไผของลาวเนาะ เล่าสู่อัน เอฟ ซี ฟังพ่อแม่พี่น้องฟัง อ้าวมาละบ่ เป็นได้ได้ข้าวงามเยอะ
งามคือเก่า
อืม
สวัสดีพี่
นึกว่าบ่ทันไปมาแล้วเว้าโคมโคม ให้เคยเฒ่าเมื่อเราอัดน้ำไว้เด้ออีนางว่ะ บัดมันแดดให้ได้บ่มีจังเป่ง
โอ้ย น้ำท่วมที่นี่จะมา
<laughs> น้ำแกงบ่
น้ำบ่แกงแต่ว่าน้ำมันเต็มตลอด
เออแน่บ่ต้องบ่ได้เฮ็ดหยังคันเต็มตลอด หน้ามันน้ำเด้ บ่คือหน้าปลาเมา
ว่าจะสั่งขนาดสิไปบ่
อือ หน้ามันน้ำหน้าเหนือ
ปล่อยมันลงปกติ
สบายดีพี่น้อง มาเป็นลูกมือป้าเมากับมือนี่
ห่อน้ำกันเลยแล้วสิลูกมือลูกมีหยัง
เดี๋ยวไปมัดผมก่อน
ให้เข่ามันครึ่งก่อน ให้เข่ามันครึ่งตึงตึงเต็มที่ก่อนจังห่อ มันจัง ห่อห่อง่าย
เพิ่นเพิ่นใส่ข้าวบูชาให้เลยเนาะ แต่ว่าของก็ตื่น
ตื่นตั้งด้นแล้วนะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศยาม เช้าๆฝนตกนี่ประมาณ ทิศแล้วพี่น้อง เพื่อเพื่อทิศเศษๆแล้ว อุ้ยเอื้อยกับน้องเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เอื้อยกับน้องเพิ่น เอื้อยกับน้องเพิ่นสอนหนังสือกัน เอ้ย เอื้อยบูมเอื้อยบูมเพิ่นสอนน้องหลา สอนอีหลาใส่ลูก โอ้ใส่อีของของอีหลาเขียนนะใส่ ใส่ ใส่ตัวหนังสืออีหลา โอ้ ใส่ โอ้กอคอคออยู่ป้อได้แล้วลูก
ตอนหนึ่งแหละ
คนหนึ่งยังเขียนสื่อเป็น
อ้าวสอนสอนสอนจ้ะ ปหนึ่งยังเขียนสื่อบ่เป็นมันขี้ลายโพดได้ลูก ป้าเมาในห้วยเป็นเบิดได้ปหนึ่ง
เอาก็อ่านเป็นเบิด
โอ้ยยิ้ม
อันเวนนะ
<laughs> พ่นใส่เสื้อสร้างอีกโอ้ยสร้างหลวงพระบาง สร้างอยุธยาหลวงพระบางคล้ายๆกันพี่น้อง ไปหลวงพระบางก็มีแต่เสือสร้าง อยุธยาก็มีแต่สร้างเมืองเก่า <laughs> เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่ง ชีวิตประจำมื้อประจำวัน
หนึ่งก้อย
ป้าเม้ากับสาวแพงมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอกำลังใจสุดๆ
ป้าเมาเออ ร้อย ป้าเมานะว่าสิหนึ่งแซ่บๆมาสู่กินพี่น้อง
มันก็แซ่บตัว
อืมสิเห็ดแซ่บๆแซ่บตายยังก้อยเห็ดโคโล
ไอ้กับมันบ่มักใส่หยังมักกินหอมๆซื่อๆ
เนาะ
ก็เลยบ่ใส่หยังคันอยากใส่
สาวเจ้ายาวไอ้กลับมาอ่างมือซื้อ
คันอยากใส่ก็เอาอันน้ำตาลมาโหยใส่น้ำหลังก็ได้ตัวสาวแพง
ไปกูสิขูดมะพร้าวได้ดัง พี่น้องหัวแล้ว
ยังยังมีอีก ยังมีอีกถุงหนึ่งคันอยากกันยังมีอยู่
นั่นกูสิเห็ดแซ่บๆสิกินเด้อ เมื่ออันเอาเมื่อ
<laughs> มันน่ะแหละแซ่บอีหลีได้
มั่งเอาเมื่อละแต่นละแต่นถ้ากินเป็นอาทิตย์มาแล้วบัดโคโลแป้นโคโล พี่น้องจะมันจะแซ่บยังหนึ่งบ่ใส่ยัง
หนึ่งไม่ได้ใส่หยังพี่น้องกินกับหอมๆซื่อๆ
ป้านาว่าว่ากูสิหนึ่งแซ่บๆมาสู่กินเด้อนางเด้
อ่ะบ่แซ่บเด้
อ
บ่แซ่บบ่
แซ่บตายจริงๆสั่งกินกันดอก จักแซ่บไม่ใส่เลยร้อยเนาะอีร้อยจะบอกกิน
มัน มันหอมเด้
อ
หัว
ีร้อยหัว
โอ้ยจุกท้องเลยลูก
ข้าวบ้านพี่ดิม
มันจะเสือ
มันหอมๆไอ้กับหมักนั่นน่ะ ไอ้กับหมักบ่ต้องใส่หยังไอ้กับน่ะหอมๆ
มัน
มันน่ะสุดยอดแซ่บไปเลย
น้ำตาลลายเด้อมันนั่น
อืมเหนียวเหนียว
คนเป็นเบาหวานก็บ่ให้
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสบายดี
น่า